สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาลองดู Battle กับตัวเด็กผมแล้วกันนะครับ ก็เนี่ยครับใช้ Steelix นะครับ แล้วก็ มีคังคกร่างสอง นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นะ อาจจะเป็น Lapras นะครับผมอ่ะมาดูกันครับ ก็คนแรกนะครับ ชื่ออะไรเนี่ยอะคิเลส9199 นะครับ ก็รอดูนี่เป็น battle แรกของ ID นี้เลยนะครับ ก็ ID level ประมาณ 30 ตัวก็ไม่ค่อยมีครับผม มาแล้วครับ Steelix เจอกับค้างคาวร่าง 3 ครับผม มา ค้างคาวร่าง 3 เป็นธาตุบินกับพิษนะฮะ เพราะฉะนั้นเหล็กเราสามารถทนได้สบายๆนะฮะ เจอท่า Crunch เข้าไปท่าแรกนะฮะ นี่ กันได้ครับ เปิดเกราะมาแล้วนะครับ เราดูดเกราะมาได้1เกราะนะฮะ ก็ Steelix นะฮะ มีความอึดนะฮะพอสมควร นะฮะ เหมือนที่ท่านแอคจากห้อง Go Battle บอกนะฮะ Go Battle Thailand บอกนะฮะ เพราะว่าไหนมีเหล็กย่อมดีนะฮะ นี่มาเลยครับ ไม่กลัวอยู่แล้วท่าบินนะฮะ อ่ะ เจอ Crunch เข้าไปอีกดอกหนึ่งกันไม่กันครับ กันเสร็จครับผมทีนี้เกราะเขาหมดแล้วนะครับ ก็ Steelix ก็กัดไปเรื่อยๆครับผม กัดไปลูกพ่อนะครับ Crunch อีกรอบนะฮะไม่น่าจะรอดนะฮะสำหรับ เจ้าค้างคาวตัวนี้นะฮะตายแน่นอนฮะไม่เหลือ เน่ ไงเราแต่อึดใช้ได้นะค้างคาวเนี่ยนะฮะ อ่ะ มานะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับ แหมคิดจะโกงหรือเปล่านะครับ เจอท่ามืดเข้าไปครับ พลังจิตเจอ Crunch เข้าไปอีกหนึ่งดอกครับ นี่ นะฮะ สักพักเดี๋ยว Steelix ก็คง มองเทงโอ้โหไงล่ะครับ super effective นี่พยายามโกงผมแล้วนะ <laughs> มา เจอ นะฮะ Ivysaur เหรอเจอธาตุไอ Lapras ธาตุน้ำแข็งท่า Ice Beam หน่อยเป็นไงเล่าไม่มีเกราะด้วยนะฮะ นี่นะฮะ ชนะอย่างสวยงาม นะฮะสบายสบายนะครับคือสิ่งแรกที่เราต้องเรียนรู้นะฮะคือต้องรู้ว่าโปเกมอนเราธาตุอะไรแพ้อะไร แล้วก็ท่านะครับท่าที่ใช้ชนะ หรือว่า super effective ธาตุไหนนะฮะ อ่ะต่อกันเลยครับไม่รอช้านะครับไม่มีพักผ่อนนะฮะน้องจัสมิน 94041511 นะครับ น้องจัสมินใช้อะไรฮะผมใช้ Steelix เหมือนเดิม ว้ายเดียวซิท่า speed ปะเนี่ย มา เอ้ยร่าง speed ร่าง speed โอ้ยตีบ่เข้านะครับ โอ้ยไม่ใช้เกราะแล้วกัน ปุ้งปิงเข้าแค่นี้แหละครับ ตายซะแล้วดีออกซิส <laughs> โอ้โห นะครับอันนี้เป็นโปเกมอนธาตุนางฟ้านะครับ ดูเจอคลั้นเข้าไปสักดอกหนึ่งแล้วกันนะครับเปิดเกาะไหมอีกหนูเปิดอยู่แล้ว มานะครับปล่อยท่าไอซ์บีมเข้าไปนะฮะ พ่นไฟมันลูก เราเป็นน้ำไม่กลัวอยู่แล้วครับ แต่ต้องเปิดเกราะ <laughs> นะครับ ไอบีมไม่ลูกนี่นะครับจริงๆยังไม่ต้องเปิดเกราะก็ได้นะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยผมไม่แน่ใจนะ ป้าบ มีเกราะเหรอตีไปเรื่อยๆเลยครับถ้าแบบนี้คือตีไปได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวก็ตายแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ท่าใหญ่เลยนี่นะฮะประมาณนี้เลยนะฮะดูตัวต่อไปเขาเป็นอะไรครับ ไลชูเจอไอบีมหน่อยเป็นไงแล้วนะฮะเนี่ยถ้าเราสะสมท่าไว้นะฮะ ตัวต่อไปเขาเปลี่ยนมาแล้วก็ปล่อยท่าใส่ได้เลยนะฮะแต่อย่ารีบนะอย่ารีบนะเผื่อท่ามันไม่ super effective นะฮะ นี่ไลชูไฟฟ้านะฮะ เปิดเกราะไว้ นะฮะ สงวนตัวไว้ดีกว่านะฮะ ปิ้งปอง สวัสดีจ้า นะครับไลชูก็ไปอีกหนึ่งตัวครับตัวต่อไปครับเรายังไม่เคยเห็นตัวอะไรโอ้โหนกน้ำแข็งเจอไอบีมหน่อยเป็นไรเล่านะครับเทพเหรอ นะครับเจอลาปาสหน่อยครับนี่ยิ่งกว่าเทพครับตาย ไงเราหายไปครึ่งหนึ่ง มาเทพเจอเทพน้ำแข็งเจอลาปาสหน่อยเป็นไงครับ เทพก็เทพเหอะครับเจอไอบีมไปก็ไม่รอดครับ เพราะลาปาสมันอึดกว่านะครับ ฟับนี่แหละครับเทพน้ำแข็ง เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะฮะก็ชนะ3ทีติดนะครับด้วยชุดเดิม นะฮะก็อย่างที่บอกครับก็ตัวนี้ผมไม่มีตัวจริงๆนะฮะตัว Steelix ผมก็เพิ่งจับเอาตอนวันอะไรอะสปอตไลท์นะครับแล้วก็เอามาใช้งานเลยนะครับ โอ้คนนี้ชื่ออะไรเนี่ยอ่านโคตรยากเลยเซอร์ลูคัสปะ <laughs> มอเลสอะไรประมาณนี้นะฮะ มาคันเซอร์ ปาบ ปาบ โอ้โห นะครับเอาเทพมาสู้กันทั้งนั้นเลยนะฮะ ลาติอาสเหรอ มาลาติอาสเจอ Steelix หน่อยครับ พลันเปิดเกราะไหม ไม่เปิดตายแล้ว เปิดไหม เอาไม่เปิดเกราะ super effective ด้วย นะครับ ถ้ามืดมัน super effective กับพลังจิตอยู่แล้วครับ อะไรเนี่ย ตัวอะไรวะ อ๋อตัวทวีปนกประจำถิ่น โอ้ตัวนี้อึดนะอึดใช้ได้เลยใช้ได้เลย มีเกาะอีกนะครับ ตัวนี้ ไม่มีนะบ้านเราไม่มีเว้ยเอาตัวอะไรไปสู้วะผมก็จำไม่ได้ตัวนี้มันธาตุอะไร normal ป่ะ <laughs> ลองดูครับ ไม่รู้ว่ามันมีท่าอะไรกันไว้ก่อนแล้วกันครับ Night Shade โอ้โหท่านี้ก็ใช้ได้นะครับ มา บ้วนพิษใส่หน่อย ตายไหม เฮ้ยเขามีเกาะอยู่อันหนึ่งนี่ ปาก มีกรอโอ้ไม่เป็นไรครับยังไงก็คิดว่าน่าจะชนะนะ บ้วนพิษใส่อีก เก็บเกาะไว้ดีไหมกลางไว้ดีกว่า ปลอดภัยครับ มาบ้วนพิษใส่ครับ แปรบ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  เนี่ยบางทีเจอตัวอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยได้เจอเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะตัวนี้มันธาตุอะไร คือผมก็ไม่ได้รู้เด็กทั้งหมดนะครับ แรดโอ้โห มา ลาปาดไป ไอ้บีมไปก็น่าจะตายละครับ นะฮะแรดก็ไม่มีท่าอะไรที่น่ากลัวมากนะฮะ เพราะฉะนั้นลาปาดผมคงกระพันแน่นอนอึสนี่นะครับ ตายซะเถอะเจ้าแรด นะฮะแรดเป็นธาตุดินครับ ลาปาสเป็นธาตุน้ำกับน้ำแข็ง นะฮะเพราะฉะนั้นทนท่าได้อยู่ นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ4รอบผ่านไปครับผม นะฮะชนะติดต่อกันไม่ได้4ครั้งครับ ตัวนี้ไม่เคย PVP เลยนะไม่เคย PVP ชนะใครเลย ต่อเลยครับอย่าเสียเวลาครับ ก็รอบหนึ่งนะครับถ้าตี5ครั้งก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีนะฮะอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ ไรเฟอรานเหรอ นะมาดูกันหน่อยครับใช้ตัวอะไร โอ้โหเจอลาปาสครับผม <laughs> มา ลาปาสก็ลาปาสเถอะ นะฮะ นี่เจอครั้นหน่อยกันไม่กันครับ คือดูดเกาะไว้ก่อนครับหนึ่งเกราะ เป็นอย่างน้อย เอาไม่กันครับหายไปครึ่งหนึ่งเปลี่ยนตัวดีกว่าครับเอาลาปาสมาสู้เนี่ยครับ ก็คือถ้าเรามีลาปาสเหมือนเขาเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนลาปาสมาสู้ได้เลย นะครับเขาส่งท่าอะไรมาครับเราไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราทนท่าของ ลาปาสแน่นอนเพราะไฮโดรปั๊มโอ้โห แรงใช้ได้ครับไม่เป็นไรครับ ไอซ์บีมเขาก็คงไม่กันนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ กันไหม ไม่กันแย่นะ ไม่กันแต่เราใช้มีท่าไอซ์บีมครับ พอดีของผมมีท่าเดียวนะ เดี๋ยวถ้าเขายิงมาผมต้องกันละเอาเราปล่อยก่อนครับนี่เห็นไหมฮะไอซ์บีมมันปล่อยเร็วกว่า Hydro Pump ครับ ระยะ cooldown น้อยกว่านะครับ ไงล่ะครับ เผลอๆเราชนะเนี่ย ลาปาสเราชนะแน่นอนครับ เปิดเกาะ ไม่ใช้เว้ย <laughs> ปล่อยลาปาสเราตายเพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวมาเรายิงปุ๊บชนะเลยครับ นี่ เห็นไหม นะฮะตัวต่อไปเขาเป็นอะไรไม่รู้แต่เราเปลี่ยนตัวได้ครับ โอ้หมา บ้วนพิษใส่ครับ แฟรี่บ้วนพิษใส่เลย นะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ fairy แต่ละตัวนะครับโปเกมอน fairy แต่ละตัวหน้าตาดูไม่ได้สักตัวเลย คือธาตุนางฟ้า <laughs> มาอีกตัวหนึ่งครับโอ้โหไลคูเจอพืชเข้าไปครับ มา Power Whip ท่านี้จะปล่อยเร็วหน่อย ปั๊บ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  นี่ โอ้ยมีเกาะ เขายังไม่ได้ใช้เกาะกับเราอะครับเออว่ะ เขายังไม่ได้ใช้เกราะกับเราแต่ไม่เป็นไรครับตัวพืชมันกันไฟฟ้าอยู่พอสมควรนะฮะ แล้วเราก็มีเหลือเกราะเหลืออีกอันหนึ่งเท่ากันนะฮะ เปิดเกราะมาลูก แล้วเราก็มีโปเกมอนเหลืออีกหนึ่งตัวนะฮะก็คือ Steelix ซึ่งก็พอจะอึดสู้ทนได้อยู่นะฮะ ไป ชนะแน่นอนครับ นี่นะฮะเพราะว่า เราเหลือเกราะอันหนึ่งนี่ไม่ใช้โชว์ซะเลยเฮ้ยไม่เข้าหรอก ไวชาร์จเหรออุ้ยเกือบไปครับ เห็นนะฮะยังเหลือเกราะโห คือบางทีก็ไม่ต้องหวงเกราะเหมือนผมก็ได้นะฮะ <laughs> นี่ไงเราเทพเหรอเทพเทพ เทพไงล่ะเทพนะฮะ อ่ะก็ใครอยากจัดตัวก็ลองจัดตัวประมาณนี้ดูนะฮะเดี๋ยว จะมีทั้งหัวแล้วก็ท้ายคลิปนะครับไปดูตัวที่ผมจัดแล้วก็ท่าได้ต่อเลยนะครับได้ไหมเนี่ยเอาไม่ได้แล้วมันหมดแล้วนะฮะ นะครับ ตี 5ชนะ5ครับ เก็บของรางวัลสิครับ จับพี่หมีสิครับ นะครับใครจะลองจัดตัวแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ผมก็ไม่รับประกันนะครับว่าตัวที่ผมจัดมันจะชนะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเล่นรอบแรกๆนะครับก็ คนที่เล่นด้วยก็ดูถ้าบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นนะครับ ก็ผมก็จะได้เปรียบหน่อยนึง นะครับ ผมก็จะได้เปรียบเขาหน่อยนึงแล้วก็ เหมือนเมื่อกี้เหมือนมีคนคิดจะโกงนะแต่เหมือนเขาโกงไม่ได้เนื่องจากตัวเขา อาจจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะก็ดูคลิปเอาแล้วกันครับเมื่อกี้นะฮะ นี่ได้หมีมานะฮะเดี๋ยวก็ไว้ขึ้นยิมนะครับก็ประมาณนี้ครับใครอยากจัดตัวก็ลองดูนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะแข่งรอบ2ด้วย นะครับแล้วก็จะเอามาโชว์เหมือนเคยครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ